ในวันที่เราเหนื่อย ท้อหรือรู้สึกสับสนกับเส้นทางชีวิต เรามักมองไปที่คนอื่นแล้วเปรียบเทียบกับตัวเอง ทำไมเขาประสบความสำเร็จเร็วจัง เราทำผิดอะไรไปหรือเปล่า ถึงยังไปไม่ถึงฝั่งฝันเสียที หรือเรายังไม่ดีพอ แต่วันนี้อยากชวนคุณหยุดสักครู่ แล้วลองถามตัวเองว่า ชีวิตที่คุณกำลังเดินอยู่ตอนนี้ มันต้องเป็นเหมือนใครหรือเปล่า หรือมันควรเป็นแบบที่คุณต้องการมากกว่า เพราะความจริงคือ ชีวิตไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว ไม่มีใครกำหนดได้ว่า คุณต้องเรียนจบอายุเท่านี้ ต้องแต่งงานตอนนั้น ต้องมีบ้าน มีรถ มีเงินล้าน หรือประสบความสำเร็จภายในอายุ 30 ไม่มีข้อบังคับทางสังคมใดที่กำหนดคุณค่าของชีวิตคุณได้เลย และไม่มีใครรู้ดีไปกว่าคุณเองว่า เส้นทางแบบไหนที่หัวใจของคุณอยากจะเดิน ลองมองชีวิตเหมือนกับแผนที่ที่ไม่มีเส้นเดียว บางคนเดินทางตรง บางคนอ้อมเขา บางคนหยุดพักบ่อย บางคนวิ่งเร็ว บางคนเดินช้า แต่นั่นไม่ได้แปลว่า คนที่ไปถึงเร็วกว่าดีกว่าคนที่ยังอยู่ระหว่างทาง เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าคุณไปถึงเร็วแค่ไหน แต่คือคุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณเชื่อหรือเปล่า เคยไหมที่รู้สึกว่าเรากำลังเดินตามรอยคนอื่น เลือกทางตามสิ่งที่สังคมคาดหวัง พยายามให้ตัวเองเป็นเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จ แม้ข้างในจะไม่แน่ใจเลยว่านั้นใช่สิ่งที่เราต้องการจริงไหม หากคุณเคยรู้สึกแบบนั้นไม่ต้องโทษตัวเองนะคะ เพราะมนุษย์เราต่างอยากเป็นที่ยอมรับ อยากทำให้คนรอบข้างภูมิใจ แต่การใช้ชีวิตเพื่อทำให้คนอื่นพอใจ สุดท้ายแล้วอาจทำให้คุณหลงทางจากตัวเอง การหยุดและเริ่มมองว่าเส้นทางของฉันคืออะไร ฉันอยากใช้ชีวิตแบบไหน คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่แท้จริงค่ะ คุณอาจไม่ได้อยากมีบ้านใหญ่ แต่อยากมีเวลาอยู่กับคนที่คุณรัก คุณอาจไม่ได้อยากมีชื่อเสียง แต่อยากใช้ชีวิตเรียบง่ายอย่างมีความสุข คุณอาจไม่ได้อยากเดินตามแผนชีวิตใคร แต่อยากใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายในแบบที่คุณเลือกเอง และทั้งหมดนั้นไม่มีผิด ไม่มีถูก เพราะชีวิตของคุณไม่ใช่สมการคณิตศาสตร์ที่มีแค่คำตอบเดียว แต่มันคือเรื่องราวเฉพาะที่คุณเท่านั้นจะเขียนมันออกมาได้ บางคนอาจจะประสบความสำเร็จเร็ว บางคนต้องพลาดอีกหลายครั้ง แต่ขอแค่คุณยังเดิน ยังฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ยังซื่อสัตย์กับสิ่งที่คุณเชื่อ คุณก็ยังอยู่บนเส้นทางของตัวเองเสมอ และไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้าเส้นทางของคุณมันต่างจากของใคร เพราะบางทีคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนที่กำลังกล้ากล้ากลัวกลัวที่จะเลือกเส้นทางของตัวเองอยู่เหมือนกัน คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งที่สุด แต่ขอแค่เป็นตัวคุณที่กล้ารักเส้นทางของตัวเอง กล้ายอมรับจุดอ่อน กล้าเริ่มใหม่ และกล้าบอกกับตัวเองว่า แม้ชีวิตนี้จะไม่มีสูตรสำเร็จ แต่ฉันก็จะค่อยๆ เขียนสูตรของฉันเอง แล้ววันหนึ่งคุณจะมองย้อนกลับมา พร้อมรอยยิ้มและหัวใจที่อ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น ว่าเส้นทางที่คุณเลือกเดินมันคุ้มค่าเสมอค่ะ อย่าลืมนะคะ เส้นทางของคุณมีค่าพอเสมอ แค่คุณกล้าเดินมันด้วยหัวใจที่เชื่อมั่น แม้ไม่มีใครเข้าใจตอนนี้ก็ไม่เป็นไรเลย เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการใช้ชีวิตนี้เป็นคุณในแบบที่ดีที่สุด